สำนักงานปปท.เขต 8 นะคะได้จัดเวทีสาธารณะครั้งที่ 6 ให้แก่ผู้ปฏิบัติงานและสื่อมวลชนภายใต้สังกัดสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 5 ในจังหวัดสุราษฎร์ธานี เพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคประชาสังคมในการต่อต้านการทุจริตค่ะ ที่ห้องแสดงใหญ่ชั้น 1 สถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานี ดร.ธรรมนูญ คงรัตน์ผู้อำนวยการกลุ่มงานป้องกันการทุจริตในภาครัฐ สำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐเขต 8 จังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้จัดเวทีสาธารณะครั้งที่ 6 ภายใต้โครงการขับเคลื่อนระบบเฝ้าระวังการทุจริตเชิงรุกในหน่วยงานภาครัฐ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 โดยมีผู้บริหารและผู้ปฏิบัติงานภายใต้สังกัดสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 5 มีและเครือข่ายสื่อมวลชนจังหวัดสุราษฎร์ธานีเข้าร่วมกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคประชาสังคมในการต่อต้านการทุจริตพัฒนาศักยภาพเครือข่ายต้านโกงในระดับพื้นที่ค่ะ
ซึ่งกิจกรรมหลักก็มีการบรรยายเน้นบทบาทของปปท.ในการสนับสนุนการดำเนินงานเชิงป้องกันแล้วก็การดำเนินคดีประพฤติมิชอบตามกฎหมายฉบับใหม่ ซึ่งแตกต่างจากปปช.ที่รับผิดชอบคดีทุจริตโดยตรง หากประชาชนต้องการยื่นเรื่องร้องเรียนมายังปปท.และพบข้อว่ามีเครือข่ายทุจริตนะคะก็ต้องส่งต่อให้ปปช.ภายใน 15 วัน แต่ยังคงให้คำปรึกษาแล้วก็ประสานงานได้ นอกจากนี้ค่ะยังมีการให้ความรู้แก่ผู้ปฏิบัติงานเกี่ยวกับการประพฤติมิชอบ ซึ่งถือว่าเป็นความผิดทางวินัยอีกด้วย
ในเวทีเดียวกันนะคะยังมีการประชาสัมพันธ์ในการรับสมัครเครือข่ายต้นแบบในการป้องกันและเฝ้าระวังการทุจริตปี 2568 ภายใต้แนวคิดพลังศรัทธาพลังล่าทุจริต ซึ่งจัดต่อเนื่องเป็นปีที่ 4 ค่ะเพื่อสนับสนุนเครือข่ายที่มีผลงานในการแจ้งเบาะแสและเผยแพร่ความรู้ด้านต่อต้านทุจริตโดยหน่วยงานที่มีความประสงค์นะคะสามารถสมัครเข้าร่วมโครงการได้จนถึงวันที่ 30 พฤษภาคมนี้ค่ะ